เธอน่ะรู้ไหมว่าใครๆเขาก็ต่างมีความฝัน อยู่ที่ใครจะทำมันได้ยังไง ถ้าเธอไม่รู้ว่าเธอจะทำมันได้ไหม ก็แค่ก้าวออกไปทำอย่างที่ใจเธอต้องการ และเธอจะรู้ และเธอจะรู้
Well, I'm going away, baby. Well, I'm going away, baby. Well, I'm going away, baby.
พี่เอ๋ครับ
ครับผม
เมื่อกี้ที่พี่บอกผมว่าพี่ได้เดินทางไปญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ไปเห็นภาพร้านรวงต่างๆแล้วก็มีไอเดีย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ฮะ
เอาละตรงนี้แหละเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เลยพอเราก็เลยพอเริ่มจากที่พอมันเราเหมือนแบบร่อนไม่มีที่ hang out อะไรเงี้ยก็ขี่รถเล่นตามท้องอะไรเงี้ยร้านนู้นร้านนี้แล้วก็ให้เปิดร้าน
ฮะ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 
ให้มันเป็นที่ที่เรามา
อ
hang กันดีกว่า
ืมอืม
ก็เลยมีไอเดียว่าเปิดที่ RCA เพราะ RCA ก็มันก็มีแหล่งร้านมอเตอร์ไซค์เยอะ
ครับ อืมในสมัยนั้นมีบิ๊กทวิน
มี ใช่ครับพิควินบีสปีด
บีสปีด
แล้วก็ตอนนี้มี PHD ที่ป๊อกแล้วก็ตอนนี้ก็มีไทอัมด้วยแล้วก็ตอนนี้มีเวสบาร์
ฮะ ครับ ไทอัม อ่าใกล้ๆกันเลยครับ
อ่าฮะ ใช่ต่อออกไปตรงนู้นก็สยามสปีดเวย์เจพันนีอะไรเงี้ยมันก็คือเป็น
ครับ ครับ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 เป็นแหล่งละ
และตอนเนี้ยเป็นแหล่งแล้วก็เลยเลือกกันที่นี่
เป็นแหล่ง อ
พอเลือกกันืที่นี่ก็เริ่มจาก
ม
ขาย streetwear ไลฟ์สไตล์ของเราเองปึ๊บทำเสื้อยืดของแบรนด์เราด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อื ม
ตอนนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อเจี๊ยบเนี่ยเขาก็เป็นสจวตการบินไทย
ครับ อื
เวลาเขาก็เอาของพวกเนี้ย
ม ครับ
แบรนด์เนมต่างๆอะไรเข้ามาขาย
ก็หิ้วเข้าอ๋อ
เอามาขายเอามาโชว์ร้านเอามาอะไร Converse limited อะไรทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ย
ครับครับครับ
ก็เอาเข้ามา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็เราก็เริ่ม พร้อมคู่กับทำ product ของร้านคู่ไปด้วยแล้วเราก็ทำกิจกรรมทุกอาทิตย์แรกของเดือน
อืม
ก็คือเป็นเพื่อนๆคน
อืม
มารวมตัวกันที่หน้าร้าน
ก็มีปาร์ตี้ meeting
ก็คือมา meeting เป็น meeting มาดูรถมาแลกเปลี่ยน
มาพูดคุยมาพูดคุยใช่ไหมฮะ
ทัศนคติอะไรเงี้ยใช่ใช่แล้วคือเราก็ความแตกต่างของเราอาจจะ ไม่เหมือนที่อื่นก็คือความแตกต่างของเราที่ชัดเจนเลยก็คือว่าเราไม่จำกัดเรื่องยี่ห้อประเภทของรถยนต์
ครับ
คือทุกคนของไอ้ของรถมอเตอร์ไซค์พูดผิดของรถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์ ใช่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 
คนก็เลยมารวมกันได้ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อและ
ทำให้อย่างนี้ไหมพี่เอ๋อทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงและจับต้อง 8080 ได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
โดยที่ไม่สมมติบางคนเนี่ยอาจจะดูคติ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไทอัม
ใช่ใช่
โอ้ยแต่ที่นี่ฮาร์เลย์
อ่าฮะ
มันก็ไม่ได้สัมผัสกันแต่พอพี่เปิดกว้างอย่างเงี้ยก็ถือว่าเพิ่มเพื่อนเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วโดยหุ้นส่วนแต่ละคนเนี่ยก็ใช้รถไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
มีความหลากหลายอยู่แล้ว
ใช่ก็อย่างเจี๊ยบก็ใช้ดูคาตี้ผมใช้ฮาร์เลย์แล้วทุกคนก็มีนายก็มีฮาร์เลย์ดูคาตี้มีไทอัมทุกคนก็มี
ฮะ อืม
ทำให้เราก็มี เพื่อนเยอะขึ้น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 มันก็ค่อยๆเราก็จัดกิจกรรมอาทิตย์แรกของเดือนคือ meeting
อ่าฮะ
ก็มาเจอกันหน้าร้านแลกเปลี่ยนทัศนคติแลกเปลี่ยน change ของอะไรกัน
อื
อะไรอย่างเงี้ยฮะแบบว่าให้ความรู้ซึ่งกันและกัน
ม ครับ
อาทิตย์ที่3ของเดือนก็คือเปิดปฏิทินมาอาทิตย์ที่3ของเดือนก็ขี่รถ
ขับขี่
วันเดียว trip
อ๋อ
one day trip
one day trip
ก็คือออก6 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยไปสุพรรณไปนู่นไปนี่ไป
อื ม
เนี่ยรอบๆเนี่ย 100 กิโลคือวันเดียวกลับอะไรไปกลับไม่เกิน300กิโลอะไรเงี้ยหรือแบบ 400อะไรเงี้ย
ไปเลย อื ม ครับครับครับ
ก็แล้วกิจกรรมนี้เราก็ทำมาตลอดเลย
อืม
ทำให้ถ้าใครมีรถแล้วแต่ยังไม่มีเพื่อนขี่
ครับมาที่นี่
นึกถึงวันนี้ได้เลยวันที่อาทิตย์ที่3ของเดือน
เป็นที่รู้กันเลย
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ต้องนัดหมายอะไรกันมากแล้ว
ใช่ใช่คือไม่ต้องนัดและเราก็อาจจะมีหกลงใน Facebook ว่าไป
ไหนทำอะไร
สุพรรณไปสามชุกไป
อ่า
ฉะเชิงเทราไปพัทยาเพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ยคือใกล้ๆคือเราก็จะลงใครว่างก็มา
อ่า
ก็คือมันก็มี
โอ้
คน อันเนี้ยผมรู้สึกดีมากคือคนก็จะมา มารวมๆกันบางคนอ๋อเราก็ไม่รู้จักหรอกแต่ก็เดินทางด้วยกันได้แล้วก็รู้จักกัน
ฮะ ครับ อ่า เพิ่มเพื่อน
ก็เพิ่มเพื่อนใช่ใช่แล้ว
เพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อน พี่เอ๋อ
บางคนเขาก็ซื้อรถมาเพิ่งซื้อรถมาเขาไม่มีสังคม
ฮะ ครับ
แล้วเราจะเข้าใจตรงนี้มากเพราะว่าเราเค
เคยเป็น
ยเป็นเพราะว่าเฮ้ยเราเมื่อก่อนเรามีรถเราไม่มีคนขี่ด้วยอะไรเงี้ย
อืม ไม่เพื่อน การที่มีมอเตอร์ไซค์แล้วไม่มีเพื่อนขี่นี่ไม่สนุกนะพี่
ไม่หนุกไม่หนุกครับแล้วอันตรายบางทีเออใช่ใช่ใช่
ไม่หนุกไม่หนุกเราสัมผัสมาแล้วใช่ใช่ โอเค
อะไรเงี้ย
ส่วนตอนนี้นะพี่นะพี่อยู่ตรงเคาน์เตอร์เนี้ยนี่คืออารมณ์ของ 80 สำหรับพี่ในร้านนี้มากเลย
When I tumble, I cry the whole night long. I spent 90 days in jail, man. My face turned to the wall.
ก็คือเมื่อประมาณต้นปีป่ะยุคนั้นก็มันจะมีช่วงของแฟชั่นเรื่องกาโมลายกาโมอะไรเงี้ยมันจะมาก็เลยครับ
ครับ อ๋อ เอ๊ะผมเคยทราบมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่ จัดเกี่ยวกับปาร์ตี้อะไรแล้วก็มีสมทบ
อ๋อใช่ครับเมื่องานครบรอบ2 ปี งาน 2 ปีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรา
อืม ฮะ
จัดกิจกรรมหน้าร้าน
ครับ
แล้วก็เงินรายได้ ส่วนหนึ่งเลยเกือบทั้งหมดแหละฮะ
ครับ ครับ
เอาไปช่วยทหารภาคใต้เป็นโครงการเปลี่ยนทีเชิ้ตให้เป็น
อืม
เสื้อยืดให้เป็นเสื้อเกราะ
โอ้โห
อ๋ออะไรเงี้ยฮะ
สุดยอดมากพี่คำนี้ผมชอบมากจากเสื้อเชิ้ต
อ่ะเป็นใช่
เสื้อยืดให้เป็นเสื้อเกราะ
ใช่ครับผมแล้วก็แล้วร่วมเงินไปนะ
ผลตอบรับตอนนั้นดีนะผมรู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนมากันเยอะเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับมากันเยอะมากันเยอะมากเลยก็น่าจะ
อืม
ได้ก็ประมาณ3-4 แสนแล้วก็ไปให้
ก็เยอะก็เยอะก็เยอะอีกชิ้นพี่อีกชิ้นตัว
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นน้องอีกคนหนึ่งเหมือนกันเขาก็ทำกางเกงอันนี้เป็นกางเกงมอเตอร์ไซค์เลยครับก็คือ safety ก็มี
อันนี้คืออะไรเอ่ย ครับ ครับ อ๋อ มีกาด
การ์ดมีการ์ดอยู่เลยเนี่ยฮะการ์ดหัวเข่ากับการ์ดสะโพก
เข่า โอ้
อะไรเงี้ยก็คือที่ใส่
ก็พูดง่ายว่า safety ด้วยแฟชั่นด้วย
ใช่ใช่ safety ด้วยแฟชั่นด้วยเราก็จะมีอยู่สามลาย
ครับ
เป็นยีนแล้วก็เป็นสีดำแล้วก็เป็นเนี่ยลายกาโม่อะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับ ครับส่วนอ c เซสซอรี่ต่างๆก็มีหลากหลาย
ก็เราเอ้ยเราทำแว็กของเราด้วย
แว็กผมแว็กผม
<laughs> แว็กผม
อยู่ทรงไหมพี่
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เลยนะ
เหมาะสำหรับ biker ประมาณนึง
ขอมาลองสักบาทนี่
ได้อันนี้ผมฝากให้พี่เทิดไปเลยใช้เลยละกัน
โอ้โห ขอบคุณมากครับพี่ เพราะว่าผมต้องสักนิดนึง
<laughs> มันจะเป็น
เดี๋ยวใช้ดีบอกต่อ
นะฮะ
อันนี้เป็นสูตรของ
เราไปได้พอดีเพื่อนไปอเมริกามาแล้วก็คือมันจะเป็น
หอมฮะหอมหอม
ยี่ห้ออะไรวะเลไลท์
อืม
เลไลท์ของอเมริกา แล้วพอดีจังหวะว่า มีเพื่อนคนหนึ่งเขาทำเป็นแลบของ
ครับ
cosmetic
อ๋อ
อยู่แล้วเราก็เนี่ยมันก็คือการขี่มอเตอร์ไซค์มันมีเพื่อนเยอะอะไรเงี้ย
ใช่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 
เราก็เลยเขาก็เลยสกัดว่าคือเลไลท์เนี่ยมันต้องบอกก่อนว่าไอ้พวกของเป็นที่เป็นเจลเป็นน้ำอะไรเงี้ย
ครับ
ขนขึ้นเครื่องมันไม่ได้การเดินทางมันลำบากเพราะว่ามันก็อาจจะไปทำระเบิดในเครื่องบินอะไรเงี้ย
ครับ ครับครับ อ่าใช่ใช่
แล้วมันอยู่อเมริกาก็คือมันก็จะลำบากในการขนส่ง
ครับ
เราก็ไม่รู้จะทำไงมันมีเพื่อนชื่อบอย
ฮะ
เขาก็เปิด โรงงานเป็นแลบ cosmetic อะไรเงี้ยเขาก็ไปแยกสารให้
อืม โอ้โห
แล้วก็ผลิตขึ้นมาเลย
การมีเพื่อนมาดีอย่างนี้นี่เองนะพี่นะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
สุดยอดครับ
แล้วเราก็ได้ทำเป็นเนี่ยฮะ880นะฮะ
80เนี่ยแบรนด์เขาเยอะนะฮะ
<laughs> ได้มาจากเพื่อนๆนั่นแหละครับ product แต่ละอย่าง
เอาง่ายๆนะตั้งแต่เสื้อ
อ่า
หมวกกันน็อก แล้วก็ นี่ฮะแว็กผมมีองค์มีอาร์มมีทุกอย่างพี่เอ๋อ
ครับ
เรามาพูดถึง 8080 ในความรู้สึกของพี่กันหน่อยว่าจริงๆแล้ว 8080 Cafe กับตัวพี่เองเนี่ยมันคืออะไร
คือจริงๆแล้วเลยผมบอกไว้ก่อนคือ 8080 เนี่ยสำหรับที่เราทำขึ้นมากันเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเรื่องของการแชร์
อื
ทั้งหมดเลย
ม
คือเรามีประสบการณ์เราเคยไม่ได้อะไร เรา
อืมครับ
เคยผิดพลาดเพราะเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็เลยมาแชร์ให้คนที่เขาไม่รู้
ครับ โอ้โห
อะไรเงี้ยคือทุกคนมาเนี่ยบางคนก็ อาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ใหม่กว่าผม
ครับ
แต่มีอาจจะมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์มากกว่าผม
ครับ
อะไรเงี้ยมันก็คือมาแชร์กัน
ครับ
แล้วคือบางคนก็เราบางคนเนี่ยเขาก็ไม่รู้เฮ้ยขี่อย่างนี้มัน
อืม อันตรายนะ
แล้วเรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็คือมันเป็นถ้ามันพลาดเราก็อยากให้ทุกคนอยู่กับเราครบ
ใช่ ครับ
การเดินทางหนึ่งทริปเนี่ยไม่อยากให้ใครเป็นอะไรไปเลย
ไป10ก็ต้องกลับ10 อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราก็ต้องแบบแชร์กันช่วยเหลือดูแลกัน เราก็ใครขี่ไม่ดีขี่ยังไม่ถูกต้องเราก็เฮ้ยอย่างนี้มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะไอ้ตัวอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ก็เหมือนแบบ แชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน
โอเค
แชร์ความรู้ซึ่งกันและกัน
ครับ
แชร์ความสุขซึ่งกันและกันเนี่ยทุกอย่างมันก็
โอ้โห คำนี้ผมชอบมากเลยฮะ8080เป็นสถานที่และแหล่งพบปะเพื่อนฝูง
อ่า
และแชร์ความสุขซึ่งกันและกัน
ฮะ
สุดยอดพี่คำนี้ผมชอบจริงๆนะเพราะว่าจากที่ได้พูดคุยกับพี่มาเนี่ยพี่พยายามทำทุกอย่างที่เป็นความสุขให้กับเพื่อน
อ่า
และความสุขนั้นก็เป็นความสุขที่เราชอบด้วย
ใช่ใช่จริงๆเบสหลักๆมันก็อยู่ที่ความที่เราชอบด้วยแหละเออ
ความสุขที่เราชอบนะพี่นะ
พอเราชอบแล้วเราทำแล้วเราก็รู้สึกมันมีความสุขอ่ะ
แต่การแชร์ความสุขให้เพื่อนเนี่ยสำคัญมากเพราะถ้าสังคมนี้ขาดความรู้สึกแบบนี้ มันก็คงจะไม่ไหวนะพี่นะ
อยู่เอออยู่เหนื่อยนะ
ครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่เอ๋อมากๆเลยที่ให้ความรู้
ครับยินดียินดียินดีมากๆครับ
แล้วก็ให้สถานที่ให้เราได้
อ๋อยินดีฮะยินดีครับ
นะมาถ่ายทำกัน
ยินดีมากๆเลยถ้าใครว่างก็เชิญมาได้ครับที่แปด
ครับผม ไว้มาได้แล้วก็อย่าลืมนะฮะสินค้าที่นี่หลากหลายอาจจะไม่ต้องเป็น biker จ๋าก็ได้เป็นอะไรก็ได้
จริงๆแล้วใช่ใช่ได้หมดเลยได้หมดเลย
ซื้อได้เพราะว่าการแต่งตัวของที่นี่เนี่ย
มันก็คือเป็น streetwear บ้างเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็คือเล็กสบายสบาย
ครับผม ครับอย่าลืมนะฮะสำหรับรายการ Your Style ทางช่อง 4 เคเบิล 93 ทุกวันอังคารและเสาร์เวลา 5 ทุ่มครึ่งสำหรับเพื่อนๆต้องการจะแนะนำใครเข้าสู่รายการผ่านทาง Facebook Your Style ทางเราจะมีของกำนันกลับไปให้สำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่เอ๋อและร้าน 8080 มาอย่างมากนะครับ
ยินดีมากๆครับ ยินดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอขอบคุณอีกครั้งครับ อย่าลืมนะฮะ Your Style คนต่อไปอาจเป็นคุณ เพื่อนผม
You on out there? All right, let's get this thing moving.
Don't care how long you gone, how long you stay. Hey, good time treat me, bring you home one day. But someday, baby, you ain't gonna trouble for me anymore.